มาครับวันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุกันนะครับ เป็นไมค์นะครับไมโครโฟน ใช้กับกระเดื่องนะครับ ไมค์ Shure นะครับ เพิ่งได้พัสดุมา ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ว้าวเป็นแบบนี้นะครับ Shure พี จี เอ ห้าสิบสองนะครับ เป็นไมค์ floor tom ก็ได้กระเดื่องก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเอาไปใช้กับกระเดื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างในมาดูกันเลยข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่เขาห่อมาให้ ตัวกล่องก็จะเป็นนี่นะครับ พี จี เอ ห้าสิบสอง Drum Microphone นะครับ พี จี เอ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็ตามรูปนะครับ เอามาใช้กับกระเดื่องย่านโลนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีอะไร เป็นภาษานะ มีภาษาฝรั่งเศสญี่ปุ่น อะไรอีกนี่ สเปนหรือเปล่า แล้วก็ภาษาจีน เนเธอร์แลนด์หรือเปล่าครับหรืออะไร ไม่รู้ แล้วนี่อะไรเนี่ย ประเทศอะไรอิตาลีบราซิล แล้วก็อาหรับไม่มีไทยนะ น่าจะมีไทยนะครับเพราะว่า Shure นี่กับคนไทยเราก็ใช้เยอะนะครับ แต่ไม่มีภาษาไทย ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้ จำหน่ายบริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์นะครับ สี่สิบหก สุขุมวิทแขวง พัฒนาเนี่ยตามนี้ครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ มกราหกแปด นี่ใหม่ๆเลยผลิตใหม่ๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ มาดูด้านในกันเลยครับ ดูด้านในแล้วมีอะไรบ้าง เรามาแกะกันเลย อันนี้โค้ดสแกน เพื่อรับสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเวลาแล้วก็ค่อยลงทีหลังก็ได้ครับแต่ใช้มีระยะ เวลากำหนดอยู่นะ ต่อลงมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เปิดด้านข้างนะครับ โอ้เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะครับ มีอะไรให้บ้างนะครับมาดู แกะออกมาก็มี เอออะไรนี่คู่มือหรือเปล่าไม่ใช่ มีภาษาอะไร ดูไม่มีภาษาไทยนะน่าจะมีภาษาไทยนะครับ มีภาษาเกาหลีก็มีเกาหลีใต้นะครับ เอ่อภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษแล้วก็ หลายประเทศนะแต่ไม่มีภาษาไทยน่าจะทำภาษาไทยมาด้วยนะครับ ทาง เอ่อตัวแทนจำหน่ายแล้วน่าจะ ให้โรงงานเขาผลิตมาเป็นภาษาไทยด้วยเนาะ พูดตัวแทนที่นำเข้านะครับในประเทศไทย น่าจะ น่าจะทำภาษาไทยมาให้มาด้วยนะ นี่ภาษาอื่นเขายังมีแหละครับภาษาไทยเรา น่าจะมีด้วยเนาะ เพราะว่าคนไทยนี่ก็ใช้ไมค์ Shure เยอะนะครับ อืม ไม่มีภาษาไทยเลย มีภาษาอาหรับ ภาษาจีนภาษาเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศสอะไรเยอะ แต่ภาษาไทยเราไม่มีเลย น่าเสียดายฝากไว้ถึงตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ กำชับที่โรงงานผลิตให้ทำภาษาไทยมาด้วย โอ้นี่ได้สติกเกอร์นะครับ ได้สติกเกอร์รุ่นใหม่ ด้านหลังนี่ก็แกะ แล้วก็ติดนะ Shure มาดู ในกล่องกันเลย มี ซองกันกระแทกนะ นะครับ เปิดออกมาสิ ว้าว ตัว ใหม่ นะครับมีสติกเกอร์ของมหาจักรนะครับ Shure พี จี เอ ห้าสิบสอง Cardioid Polar Pattern นะครับ ใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่นะครับดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวล็อกสำหรับการใหม่ส่วนตัวล็อกเขาจะเป็น แบบหนีบนะครับ คลายล็อกนี่ออก ตัวนี้ก็จะขยับได้ ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยมี โลโก้ให้ด้วยนะครับ แบรนด์นะครับ Shure นี่ก็ล็อกไว้ ด้านหลังก็ มีตัวล็อก มีสติกเกอร์ด้านในที่เป็น Shure ด้วยมี โลโก้ Shure ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็บอกขา ตัวนี้จะเป็นเดือย เป็นตัว mark มาดูหัว หัวไมค์กันดู ตัวใหญ่อยู่นะ ว้าว มีฟองน้ำ ซับแรงลมอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นหัว ตัวนี้ก็มี โลโก้นะครับ มีโลโก้ของ Shure ด้วยนะครับ แบรนด์ Shure อืม ก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็เขียนอะไรไปด้วย บี เค นี่หมายถึงอะไรไม่รู้นะ Bangkok หรือเปล่า ไม่ไม่แน่ใจครับ ก็ก็ทำไปทำไม โค้ดมาจากโรงงานนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้เหมือนเดิม มีซีลยาง รองอีกชั้นด้วยนะครับ ให้มันแน่นนะ เวลาหมุนเข้าไปรู้สึกมันจะมี มันจะมีซีลยางรอบๆนี่นะครับ เป็นโอลิงหรือเปล่า เพราะว่าตอนหมุนเข้าไปมันจะดัง โอ้มี เป็นซีลยางด้วยนะครับ ข้างในนะครับ ยันนี่อีกที เพื่อไม่ให้โลหะนี่มันถู กับตัวโครงนะครับ Dynamic Microphone นี่ตัวใหม่เป็นแบบนี้ มาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เออ ซับกันกระแทก ดูมีซองให้มาด้วยนะครับ มีซองให้มาด้วย ข้างในมีอะไร มีอะแดปเตอร์นะครับสำหรับ ก้านเล็กก้านใหญ่นะ ขาไมค์นะครับ ใส่ นี่จะเป็นบาร์โค้ดอะไรจากทางโรงงานครับ ซองก็อย่างดีครับ โอ้ Made in China ผลิตในจีนนะ ผลิตที่จีน โรงงานก็อยู่ที่จีน แน่ๆนะครับ น่าจะทำภาษาไทยมาด้วยนะครับ ฝากไปถึง ตัวแทนจำหน่ายเออตัวแทนที่นำเข้านะ น่าจะกำชับไปที่โรงงานนะครับ ผลิตภาษาไทยมาด้วย อันนี้เป็น แมนนวลนะครับ นี่เห็นไหมมีภาษาบอก แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ น่าเสียดายนะครับ นี่ก็นี่มีภาษาเยอะเลย แต่ภาษาเพิ่มภาษาไทยไปอีก น่าจะดีนะครับ ทีนี้แมนนวล เจอ พี จี เอ ห้าสอง อันแรกเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ งูงูปลาปลานะครับ ภาษาอังกฤษ แต่ก็พอดูได้นะครับ ก็จะดู ดูสเปคสักส่วนใหญ่นะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแตกฉานนะครับ <laughs> ครูพักลักจำนะครับ อันนี้แบบ cardioid นะ ก็จะรับจากด้านหน้านะครับ เก้าสิบ องศา ถ้าตั้ง เอ่อ ถ้าถ้าวัดเป็นฉากนะครับ ด้านหลังเขาจะไม่สนใจนะครับ ก็จะรับจากด้านหน้านะครับ ในระยะเก้าเอ่อในระนาบ เก้าสิบ องศานะ ถ้าตั้งตัวไมค์ตรงๆนะครับ อืม นี่นะ cardioid อันนี้ก็ บอกวิธีล็อกปลดล็อกนะครับ มาดูสเปคนะครับ เเห็นไหมเอ่ย ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่นสองพัน เฮิรตซ์นะครับ Polar Pattern เป็นแบบ cardioid นะครับ Output Impedance ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ Sensitive หนึ่ง เค นะครับ ลบที่ ห้าสิบห้า ดี บี โวลต์นะครับ ตัวเลขตัวนี้ Sensitive นี่ถ้าตัวเลขตัวนี้เยอะๆยิ่งดีนะครับ ซึ่งว่าย่านนี้น่าจะมันจะเหมาะนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ย่านลึกๆกว่านี้นะครับ สามสิบนี้มัน มันจะไปกลบเกลื่อนกับเบสนะครับ ย่านของเบส ส่วนนี้จะเป็นย่านของกระเดื่อง มันก็จะเหมาะพอดีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบแบบลึกๆนะครับ แต่ผมชอบย่านนี้นะครับ เพราะถ้าต่ำกว่านี้ก็จะเป็นย่านของเบส มันก็จะ มันก็จะไป มันก็จะไปทับกันนะครับ เวลานั้นเราก็จะไปคัดอีกทีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบย่านนี้นะ จริงก็อยากได้ได้ลึกกว่านี้นะครับ แต่มันก็ ราคามันก็จะแพงไปอีกนะครับ เจ็ดแปดพันมั้งครับ ตัวนี้ก็เห็นบาง บางคนก็ไปใช้กับ ไมค์ทอมนะ ไมค์ floor tom นะครับตัวเนี้ย แต่ผมว่าย่านนี้มัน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 เหมาะนะครับ มันจะไม่ไปกลบเกลื่อนกับเบสนะครับ เบสเขาจะลงได้ลึกอีก ถ้าต่อหลัง ดี ไอ นะ ทีนี้นะครับเป็น เอ่อ Frequency Response นะครับ อ่านตามนี้นะครับ นี่นะปึ๊บย่านนี้มันก็จะ ตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบมาถึงร้อยมันก็จะไม่ค่อย ราบเรียบเท่าไหร่ มันก็จะมาราบเรียบย่านนี้ตั้งแต่ หนึ่ง เค มาจนถึงเท่าไหร่เนี่ยครับ ช่วงนี้มันจะเรียบนะครับ ตอนนี้มันก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ พอมาปลายหางมันก็หายไปเลยนะครับ ก็ตามที่เขาระบุไว้นะครับ เนี่ย ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่น สองพันเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้เป็น polar polar pattern นะครับ การ รับเสียงของเขานะครับ รัศมี กันประมาณนี้ผมก็ดูแค่ประมาณนี้แหละครับ นี่เป็นภาษาอื่นแล้ว โอเค จบไป ครับ ต่อไปก็มาติดตั้งนะครับ มาเราก็มาติดตั้งกันเลยครับ ก็ปลดล็อกครับ อันนี้เรา ใช้รูนี้ได้เลย เราไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์นะครับ เพราะว่าก้าน ก้านของเรานี่เกลียวมันเกลียวใหญ่นะ ใส่กันเลยครับ หมุนเข้าไปเลย เกลียวเขาก็จะพอดีนะก็ทำมาเป็นเกลียวพอดีนะครับ แล้วก็ล็อก ก็ตั้งให้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ล็อกไว้ ได้ได้ระยะแล้วก็ล็อกไว้ ประมาณนี้ครับ กะว่าให้อยู่กึ่งกลางนะ ให้แต่ตัวไม้มันอยู่กึ่งกลาง ส่วนจะเอาเข้าลึกเข้าน้อยก็ ลองปรับหาดูครับ ฟังนะครับใช้หูฟังดู ผมตัวเขาก็วางไว้ประมาณนี้นะ เพราะว่าตอนที่เราถอดออกมามันก็จะมีตัวยื่นออกไปใช่ไหม ผมก็จะวางไอ้ตัว ขอบนี่ให้อยู่ตรงนี้พอดีเลย แล้วก็นั้นก็ขยับหาเอา ถ้าชอบเสียงตรงไหนก็ขยับหาครับ ประมาณนี้นะล็อกไว้เลยครับ โอ้แน่นเลยครับ พอติดเข้าไปก็แน่นเลย แล้วก็หาสายไม้มา ติดใส่ จะเป็นการติดตั้งนะครับ จะก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย ก็จะมีเดือยนะครับ นี่นะจะมีเดือย เป็นเป็นเดือยไว้อยู่ ตามร่องนี่ขามันก็ตรงให้ตรงกันนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงมันก็มันก็ไม่ล็อกนะครับ ดังแกลก ก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ไปลองฟังดู ปรับ อี คิว ได้อะไรก็โยกหาเอาครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกัน ตอนหน้านะครับ สวัสดีนะครับ